วันนี้โค้ชสอน น้ำปั่นเรื่องมิดฟิลด์ จังหวะที่ก่อนจะได้บอล ก่อนจะไปรับบอลต้องทำยังไงบ้างเริ่มจาก อยู่ตรงกลางสนาม มิดฟิลด์เป็นตำแหน่งที่ต้องขับเคี่ยวกับคู่ต่อสู้ หนักมาก ก่อนออกไปรับบอล หนูต้องเช็คคู่สู้ก่อนเสมอ ว่าเขาอยู่ตรงไหน เรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเรา มิดฟิลด์ขวาซ้ายหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาอยู่ไหนจังหวะที่หนูพลิกบอลมาแล้ว ภาพเดิมต้องเห็นทั้งหมด เราจะให้บอลขวาเราก็ควรมองเห็นทางซ้ายด้วยมองเห็นหน้าเป้าด้วยถูกไหมเราจะให้บอลขวาแล้วก็มองเห็นทางซ้ายมองเห็นหน้าเป้าด้วยเหมือนเดิมก่อนออกไปเอาทุกครั้งหนูต้องเช็คคู่สู้ก่อน ว่าเขาอยู่ตรงไหน แบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะเอาฝั่งนี้นะอ่ะหนูเขี่ยบอล แต่เขี่ยปุ๊บเนี่ยจังหวะนี้ เช็คก่อนปุ๊บคู่สู้อยู่ไหนมาโดดมาพลิกบอลพลิกแล้วภาพเดิม ต้องเห็นทั้งหมดเลยแล้วก็แต่งบอลเร็วๆเนี่ยให้บอลปึ้งโอเคกลับมามาเร็วๆฝั่งนี้ โอเคมาคราวนี้ไปฝั่งนี้ก่อนออกบอลก่อนออกไปรับบอลปุ๊บเช็คคู่สู้ก่อนมา turn ปึ๊บปึ๊บมองเห็นภาพเดิมให้บอลปึ๊บเห็นไหมกลับมาตำแหน่ง แบบนี้ เร็วๆ จะต้องเป็นแบบนี้นะหนูบ้าง สี่ใบนะ น้ำปั่น ให้ปีกขวากับปีกซ้าย อย่างละสอง จะลูกเลียดสลับกับลูกโด่งเหมือนเมื่อกี้เหมือนที่โค้ชทำ มาพร้อมนะ เฮ้ ปึ๊บโอเคเยี่ยม ปึ๊บไปปึ๊บเออนั่นแหละดีมากน้ำปั่นโอเค speed บอลเยี่ยม ปึ๊บมา ปึ๊บแต่มาเร็วๆอ่าโอเคดีมากน้ำปั่นดีมาก ปึ๊บเช็ค เฮ้เยี่ยม เออนั่นแหละเฮ้ ลูกเดียว ไหน เออโอเค น้ำปั่น ทำได้ดีเหมือนที่โค้ชต้องการเมื่อกี้เลยน้ำปั่นจะส่งขวาจริงแต่มองเห็น ซ้ายด้วยมองเห็นหน้าเป้าด้วยซึ่งเป็นการเล่นที่ถูกต้องเยี่ยมมากครับน้ำปั่นเยี่ยมมาก